สวัสดีลูกค้าค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้เดินทางมาจากจังหวัดไหนคะ
ชัยภูมิค่ะ
เดินทางมาจากชัยภูมิ วันนี้ทำซิลิโคนอะไรขนาดเท่าไหร่คะ
Silimed ค่ะ365ค่ะ
365 cc เคยมีเพื่อนหรือว่าคนรู้จักมาทำที่นี่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะคะ ลูกค้าศึกษาหาข้อมูลของคลินิกจากที่ไหนมาบ้างคะ
ในเฟซค่ะ
ในเฟซนะคะ ได้ไปดูรีวิวจากพวก YouTube อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ดูค่ะ
ดูแต่มันอาจจะเป็นอีกเทคนิคนึงใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันเจ็บอย่างที่เราคิดไว้ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะหลังการผ่าตัด
ปกติดีค่ะ
ปกติดี มีอาการมึนหัวหรือว่าเวียนศีรษะไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะคะ ก่อนทำเป็นยังไง รู้สึกยังไง
กลัวค่ะ
กลัว ตอนนี้หายกลัวหรือยังคะ
หายแล้วค่ะ
แล้วนะคะ ฝากอะไรถึงลูกค้าหลายๆท่านที่อยากจะเสริมหน้าอกแต่ว่าเขายังกลัวๆอยู่หน่อยนะคะ
มาเลยค่ะ <laughs> แค่นี้เลยค่ะ
นะคะมันไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ทางคลินิกขออนุญาตฝากถึงลูกค้านิดนึงนะคะ หลังการเสริมช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูร้อน มันจะรู้สึกคันผ้าหน่อย อึดอัดผ้าหน่อยนะคะ ลูกค้าอดทนนิดนึงนะคะ มันถามว่ามันเจ็บไหมมันก็ประมาณนี้แหละ มันก็ไม่ได้เจ็บเกินนี้หรอก มันไม่ได้ถึงขนาด10 ล้อทับอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะคะ แต่ว่ามันจะรู้สึกอึดอัดผ้า
ค่ะ
นะคะ อดทนให้ได้7วัน ครบ7วันคลายผ้าตัดไหมนะคะการดูแลตัวเองสำคัญมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะคะ การใส่ support bra และการนวดตามที่ทางคลินิกได้ชี้แจงไปแล้วเบื้องต้นนะคะ โดยเฉพาะการนวดนะคะ จะต้องนวดอย่างน้อยวันละ1ชั่วโมงนะคะ ช่วงระยะเวลา3เดือนแรก แล้วก็ฝากอีกนิดนึงคือการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ขออนุญาตให้งดประมาณ2เดือนเลย เพราะว่าร่างกายลูกค้าแต่ละท่านไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะไม่เป็นอะไร แต่บางคนผ่านไปถึง2เดือน3เดือนแล้วอาจจะมีอาการบวมก็ได้ต้อง save นิดนึง ถ้ามีปัญหาอะไรลูกค้าทักหาแอดมินได้ตลอดเลย หรือไม่ก็ทักเข้า Line OA เลยนะคะ วันนี้ทางคลินิกก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆค่ะเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันตัดไหมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ